จากครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น และมีความรักความศรัทธาต่อพระตถาคต คุณแม่ผู้มีอุปการะมากได้แสดงโลกนี้แก่บุตร โดยนำพาลูกๆประพฤติปฏิบัติ จนกระทั่งถึงจุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดคิด ความมุ่งมั่นศึกษา ประพฤติตามหลักคำสอนและเผยแผ่พระพุทธวจนะอย่างสุดกำลัง วันนี้ได้มีพระอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นหลักจิตหลักใจให้กับพวกเรา
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
อืม
ครับก็วันนี้ก็มาขอความเมตตาท่านอาจารย์พูดคุยในเรื่องของอาคารมูลนิธิที่จะเกิดขึ้นนะครับว่ามีที่ไปที่มายังไงอะครับ
อืม อ่าฮะ อ๋อเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยนะเรายังไม่ได้มีห้องทำงานนะ แล้วก็ ทางตัวแทนคณะศิษย์ก็ อยากจะ ทำห้องทำงานถวายนะคุยกันไปคุยกันมาเสร็จก็ ไปถึงห้องทำงานของทาง ทีมเรียวด้วย
ครับ
นะซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างแออัดนะ <laughs> เพราะว่าแต่เดิมก็จะทำเป็นแค่ห้องผลงานเล็กๆนะ
ครับ
ทาง โยมเขาก็ได้ มีแนวคิดที่จะทำเรื่องของ ที่มาที่ไปของวัดนาป่าพงด้วยนะ
ครับ
ไล่ลำดับมาตั้งแต่พระศาสดาลงมานะ ก็เลยกลายเป็นแบบมิวเซียมเล็กๆนะที่ จะให้ประโยชน์ให้ความรู้กับคน ทั่วๆไป การที่ตัวแทนคณะศิษย์ มีแนวคิดตรงนี้ขึ้นมาก็เลยคิดว่าก็ น่าจะเป็นประโยชน์ ก็เลยให้ลองทำดูแล้วก็ เมื่อมีอาคารมันได้สร้างแล้วเนี่ยมันก็น่าจะได้เป็นสถานที่ที่จะปฏิบัติธรรมด้วยทีมงานก็จะได้สามารถปฏิบัติธรรมได้ นะอยู่ตลอดนะแล้วก็รวมไปถึงเป็น ใช้เป็นห้องประชุมสงฆ์ก็ยังได้นะเป็นห้องปฏิบัติธรรม ก็ทำกิจกรรมได้หลายอย่างส่วนใหญ่เวลาเราสร้างอะไรมาแล้วเนี่ยจะทำให้มันเป็นลักษณะของอเนกประสงค์นะ
มูลนิธินี้จะเป็นชื่อจะแตกต่างไปมีเหตุผลยังไงไหมครับท่านอาจารย์
อ๋อ ก็ ระลึกถึงพระศาสดาก่อนนะ
ครับ
แล้วก็ค่อยเป็นสาวกนะดังนั้นใครที่อยากจะ มาศึกษาหรือว่า ค้นคว้าเนี่ยก็สามารถมาค้นคว้าได้นะ
ครับ
มี สื่อธรรมะต่างๆนะรวบรวมไว้ที่นี่อย่างนี้
ครับ
ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือการได้ช่วยเหลือสังคมนะ เรา ให้ข้อธรรมอันเป็นโลกุตระมานะ เกือบ30 ปีแล้วเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ จะได้ยังประโยชน์ ในด้าน สังคมบ้างนะ
ครับ
ในส่วนนี้เท่าที่พอกำลังจะมีทำไปได้นะ เป็นไปตามเหตุปัจจัยแหละนะ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลเรื่องของสถานที่เรื่องของ อะไรก็ตามสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ โดยรวมแล้วก็มันเป็นไปตามกรรมทั้งสิ้นนั่นแหละนะ
ครับ
เป็นหลักของกรรม นะ
ก็กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านอาจารย์ก็ได้เมตตาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ คงเป็นประโยชน์มากนะครับหลังจากที่ ตัวอาคารและก็มูลนิธินี้สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับท่านอาจารย์ครับวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ครับ
ได้
ที่ไปที่มายังไงครับมีในส่วนของอาคารมูลนิธิที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับ
จุดเริ่มต้นเลยนะคะมาจากห้องทำงานก่อนก็ได้มาคุยกันกับพี่สาว 2-3 ท่าน ที่แบบสนิทคุ้นกันซึ่งก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์คึกฤทธิ์เหมือนกัน
ครับ
มีแนวคิดเดียวกันมีแนวคิดตรงกันก็คือว่า
ว่า
มีนะเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์มา
ครับ
มียังไม่เห็นพระอาจารย์มีห้องทำงานไง
คือพระอาจารย์ยังไม่เคยมีห้องทำงาน
และไม่มีโต๊ะทำงานด้วย
วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ท่านอาจารย์จะมี ห้องทำงาน
ค่ะ
เอ๊ะแต่
ก็คือแต่ว่าท่านก็ไม่ได้นึกถึงตัวท่านไง
ครับ
ความประทับใจของเราอีกละทีนี้ตาก็กราบขออนุญาตพระอาจารย์ว่า ตากราบขออนุญาตทำห้องทำงานถวายซึ่งพระอาจารย์ก็เมตตาอนุญาต
แล้วตอนนี้มันมากลายเป็นอาคารได้ยังไง
พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าเอ๊ งั้นตรงนี้มีพื้นที่ พอที่จะทำอะไรได้นิดหน่อยเนี่ยทำเป็นแบบที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เล็กๆเป็นโจทย์ใหญ่มากสำหรับนี้
ครับ นี่ก็ต้องไปออกแบบ
<laughs> ไม่ใช่นักออกแบบนะแต่หมายความว่าก็ต้องคิดว่าเราจะทำแบบไหนและเราจะทำอย่างไร
ฮะ
ให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับอาคารนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้เล็กๆตามกำลังของพี่ตานะได้ไหมมันก็คงจะเป็นการดี
อืม
ถ้า อาคารเนี้ยจะเป็นเหมือน mini museum ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ
อืม ครับ
ตามกำลังของเราอ่ะอย่างเช่น บาตรจีวรที่ถูกต้องตามที่ทรงบัญญัติ
อืม
และบัญญัติเนี่ยบัญญัติจากอะไรพระอานนท์ขอพระอานนท์ดีไซน์พระพุทธเจ้าก็คือรับรอง
ก็จะเป็น museum ของพระพุทธเจ้า
ใช่ พอมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นก็กราบขออนุญาตพระอาจารย์ ตากราบเรียนอะ detail เยอะมาก
ครับ
รายละเอียดเยอะมาก บอกเลย รายละเอียดเยอะมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ในนี้คุณก้าวเข้ามาแตะ
ครับ
แค่จับประตูเปิด คุณก็ทุกอย่างจะเป็นพระสูตรทั้งสิ้น
อ
สือดเข้าไปในทุกๆที่ที่คุณจะเห็น
ม อืม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
อยากเห็นละ
จากอาคารมูลนิธิ เปิดประตูเข้าไปคงไปอีกโลกหนึ่งเลยนะฮะ
แล้วรวมไปถึงความเป็นมาของวัดนาป่าพงด้วยอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะที่พระอาจารย์เราหรือพ่อเราเนี่ยแหละที่ก่อนจะเข้าสู่ธรรมวินัยมาจนถึงวันเนี้ยนะคะตาก็จะร้อยเรียงให้ทุกท่านได้เห็น
อืม ตั้งแต่ผู้ที่มีอุปการะ เรามากครับก็คือพระอาจารย์แล้วก็พระอาจารย์ก็ส่งเราต่อไปถึงพระพุทธเจ้า
ก็พูดเสมอไงก็พูดเสมอเรารู้ธรรม
ครับ
พระสัทธรรมปฏิจจสมุปบาโท จากใครล่ะ
ครับ
เราไม่เคยท่องเราก็ได้ท่อง ใช่ไหมเราไม่เคย เราอยู่ๆเราคงไม่ไปสืบค้นเอง ใช่ไหมเราก็เป็นผู้เดินตาม
ครับ
ครูบาอาจารย์ซึ่งท่านก็เดินตามพระพุทธเจ้าแบบ 100% พระอาจารย์ท่านก็เมตตาอนุญาตแล้วก็เสนอไอเดียท่านรวมไปถึงว่าลักษณะของอาคารจะเป็นแบบไหนก็ได้
ครับ
คุยกับพันเตมาร์คท่านก็ถามว่าไอเดียยังไงแบบไหนมีทำอะไรต้องการยังไงซึ่งไอเดียของเราเนี่ยต้องการที่จะเป็นที่ทำงานได้แล้วก็ทุกท่านเข้ามาสัมผัสได้
อืม
ถึงสิ่งที่เป็นมาและจะเป็นไปหรือว่าการที่จะช่วย
ครับ
นะคะสังคมหรืออะไรต่างๆแต่ว่าเราไม่เคยมีสิ่งนี้มาก่อน จะให้พูดสิ่งในความรู้สึกเนี่ย มันยากเหมือนที่พยายามที่จะอธิบายภาพออกมาไม่ว่าจะเป็นการสร้างกูตาหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ในหัวมันยากที่จะพูดแต่พยายามที่สุด
ครับ
เราก็คิดว่าถ้าเราพอที่จะมีโอกาสทำ ก็เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญร่วมกันค่ะสร้างสิ่งนี้ไปด้วยกัน อีก50ปีก็คงไม่มีพวกเราแล้วล่ะ
ครับ
ใช่ไหม ก็เร่งทำกัน ทิ้งไว้ให้ลูกหลาน ลูกหลานก็จะได้มีภาพ อาจจะไม่ต้องไปถามหาเลยว่า อะไรอย่างไรทำไมมาตรงนี้เห็นเลย
เห็นเลย
เห็นเลยเห็นของจริงเลย
เพื่อไม่ให้ขาดผู้เป็นมูลรากนะครับ
ถูกต้อง
สืบทอดกันต่อไปแล้วก็
ใช่ค่ะ
ช่วยกันนะครับ ก็โอ้โห
เป็นศูนย์เรียนรู้เล็กๆเป็นมินิมิวเซียมเล็กๆตามกำลังอะค่ะ
อาจารย์พันเตครับวันนี้ก็จะมาขอพันเตพูดถึงเรื่องการออกแบบอาคารมูลนิธิที่จะเกิดขึ้นนะครับว่า
อืม
มีความพิเศษอย่างไรบ้างครับ
อืม ก็ความพิเศษอย่างแรกก็คือมันมีความ การใช้สอยที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็มีความเหมือนจะง่ายแต่ก็ซับซ้อนในตัว จากที่ได้คุยที่ท่านพระอาจารย์ได้มีดำริมา แล้วก็ทางที่โยมตาได้มาคุย ก็มีทั้งเป็นห้องทำงาน เป็นห้องพิพิธภัณฑ์ เป็นห้องประชุมภิกขุ แล้วก็ให้อาคารทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่มีความเป็น พุทธวจนะมีสุตตะอยู่ในทุกๆส่วนของอาคาร พูดง่ายๆก็เหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์ หนึ่งพิพิธภัณฑ์แต่มีการใช้งานที่ตอบสนองกับทั้งภิกขุด้วยตอบสนองกับญาติโยมด้วย
อืม ครับ
ที่ได้คุยกับโยมตาตอนแรกเนี่ย เราก็นึกย้อนไปถึงตั้งแต่ตอนที่มาบวชใหม่ๆเนี่ยทุกเช้าเนี่ยพระอาจารย์จะอ่านพระสูตร5เล่มจากพระโอษฐ์จะเห็นว่าพระอาจารย์เนี่ยจะเอา ชุดคำสอนพวกนี้ ไปอยู่ทุกที่คืออ่านอยู่ตรงไหนก็อ่านได้มันมีประวัติศาสตร์อยู่แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเหมือนกับค่อยๆหายไป พอมีดำริของการทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยทำให้รู้สึกว่า ดีใจมากว่ามันมีการบันทึกอย่างเนี้ยลงมาและหาที่ที่เหมาะสม
อืม
แล้ว มันก็จะมาถึงการออกแบบว่าจะวางอาคารอย่างไร แล้วโดยเฉพาะยิ่งพอมาเป็นในบริบทของความเป็นพระในการที่จะมาช่วยออกแบบเนี้ย
ครับ
จะนำคำสอนของพระเจ้าจะไปใช้ในการออกแบบได้อย่างไรบ้าง อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวว่าเราอยากจะใส่ไอเดียว่า ตัวอาคารก็ควรจะสะท้อนพระสูตรไปด้วยเลย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นแสงกับฉากเป็นต้นนี้
อืม
คือมันตรงนี้เป็นสิ่งที่เราว่ามันจะเรียงร้อยสัมพันธ์ประสานกันระหว่างคำสอนพระเจ้ากับ การศึกษาของพระอาจารย์เนี่ย
ครับ
เนื้อเรื่องการเล่าเรื่องเนี่ยมันก็ จะเป็นอย่างไรดี ก็ท่านก็มีดำริว่ามันน่าจะมีห้องประชุม ใหญ่ๆห้องหนึ่ง ส่วนนี้ก็เลยออกแบบให้พยายามไม่ให้มีโครงสร้างมาอยู่ข้างใน
อืม
เป็นโล่งๆเลยไม่มีขื่อไม่มีดั้งไม่มีอะไร อาคารจะสร้างมาหนึ่งหลังเนี่ยเราก็เคยถูกสอนว่าต้องคิดดีๆนะ ต้องออกแบบให้ดีนะเพราะว่ามันอยู่ยาวกว่าอายุของเรา มันก็ต้องมีการคิดใคร่ครวญให้ละเอียดในทุกๆด้าน แล้วก็หวังว่ามันจะเป็น ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้มาศึกษา ในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ในพระสงฆ์ผู้เดินตาม พระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดตรงนี้ ก็ได้มาศึกษา3อย่างเหล่านี้
อืม
ได้มารู้ว่าการปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์เนี่ยมีอยู่จริงนะแล้วมันมีความเบ่งบานความ
อืม
ยิ่งใหญ่ยังไง
ครับ ครับก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณภันเตมากนะครับ สำหรับ เรื่องราวที่ภันเตได้เมตตาเล่าให้ฟังนี่ก็เป็นในส่วนของการออกแบบที่ทุกท่านคงจะได้เห็นต่อไปนะครับในวันที่ เริ่มที่จะเสร็จแล้วก็จะคงพัฒนาแบบต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอรบกวนภันเตเพียงเท่านี้ครับกราบขอบคุณในความเมตตามากครับ
ภิกขุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง พวกภิกขุเหล่าใดเป็นพหูสูต คล่องแคล่วในหลักพระพุทธวจนะ ทรงธรรม ทรงวินัย ทรงมาติกา พวกภิกขุเหล่านั้นเอาใจใส่บอกสอน เนื้อความแห่งสูตรทั้งหลายแก่คนอื่นๆ เมื่อท่านเหล่านั้นล่วงลับไป สูตรทั้งหลายก็ไม่ขาดผู้เป็นมูลราก มีที่อาศัยสืบกันไป ภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นมูลกรณีที่สาม ซึ่งทำให้พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้ ไม่เลอะเลือนจนเสื่อมสูญไป